ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง คนอัมพาตในหมู่บ้าน เด็กสาวที่กำลังวิ่งเล่นรอบๆก็หยุดเท้ามองดูฉินมู่ไปไปมามาด้วยความสงสัยใคร่รู้ ชายหนุ่มมือเชือดหมูที่ใต้ต้นไม้ก็เช็ดเลือดออกจากหน้า จ้องมาด้วยสายตาถลึงทึงราวกับมีความไม่เป็นมิตรอย่างยิ่ง หญิงชราและหญิงชราก็หันมามองหญิงผู้นี้เช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากด้วยหลังมือ โพล่งออกไปด้วยรอยยิ้ม หมู่บ้านของพวกเราไม่มีผู้คนมาเป็นเวลานานแล้ว ยากนักที่นายน้อยจะเดินทางลำบาก ตรากตรำมาถึงที่นี่ทานข้าวปลาก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไหม หญิงชราฉีกยิ้มเผยฟันสามสิบสองซี่และกล่าวด้วยเสียงสั่นพร่า ทานข้าวปลาแล้วก็ไปสู่ปรโลกได้ ฉินมู่หยุดเท้าหันกลับมาและกล่าวด้วยความจริงใจ ยากที่ข้าจะปฏิเสธการเชื้อเชิญด้วยความอบอุ่นเช่นนี้มิสู้น้อมรับด้วยความเคารพงั้นต้องขอบากหน้ามาขอบคุณในอัธยาศัยไมตรีของพวกเจ้า จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าไปในหมู่บ้าน เขาเดินผ่านชายหนุ่มเชือดหมูชายหนุ่มถือมีดเชือดหมูอยู่กล้ามเนื้อและเส้นเลือดที่แขนขึ้นปูดโปน สั่นระริกอย่างรุนแรงในคอก็มีเสียงขู่คำราม ฉินมู่คลี่ยิ้มบาง มีดที่ดี หนุ่มคนฆ่าหมูแลบลิ้นออกมาเลียเลือดหมูบนมีดแสยะยิ้มและหัวเราะเฮ่อเฮ่อ ก็ต้องเป็นมีดที่ดีอยู่แล้ว ฉินมู่ผ่านไปข้างกายเขาชายหนุ่มคนนั้นถือมีดจ้องไปที่หลังของเขาฉินมู่ราวกับไม่คิดอะไรยืดตัวตรงและเดินไปยังแท่งหินสี่เหลี่ยมโดยไม่ใส่ใจผู้ใด ชายหนุ่มผู้นั้นเสาะหาช่องลงมือไม่ได้ ก็กล่าวว่าทักษะเทวะยอดเยี่ยม นายน้อยเจ้ายากที่จะรับมือยิ่งกว่าหมูตัวใดๆที่ข้าเคยสังหารมา ฉินมู่หันกลับไปยิ้มด้วยความสดใส เจ้าก็ไม่เลว ผู้เฒ่าคนนี้แก่เฒ่าอย่างสุดแสน เขาลุกขึ้นมาฉินมู่ก็รีบก้มไปประคองแขนของเขา ช่วยพยุงผู้เฒ่า นิ้วผอมแกระนอทั้งห้าของผู้เฒ่าจับที่ชีพจรข้อมือขวาของเขา เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยรอยยิ้มส่วนมือซ้ายของฉินมู่ก็ทาบที่แผ่นหลังของผู้เฒ่าอย่างเป็นธรรมชาติ มองไปที่ผู้เฒ่าคนนี้ด้วยสายตาห่วงใย ทั้งสองคนหัวเราะร่าผู้เฒ่าปล่อยจุดชีพจรของเขาและโบกไม้โบกมือกับเขา แม้ว่าเฒ่ากระดูกผุอย่างข้าจะแก่ชราแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ข้าเดินเองได้ นายน้อยเป็นคนดีคนดีๆที่รู้จักเคารพคนเฒ่าคนแก่ ฉินมู่ถอนมือซ้ายออกมาอย่างไม่ใส่ใจ ถอนหายใจและกล่าวด้วยความชื่นชม ผู้เฒ่ายังแจ่มใสเปี่ยมกำลังวังชาทำให้ข้านับถือเป็นอย่างยิ่ง นายน้อย เด็กสาวทักเปียเป็นเขาแกะวิ่งมาตรงหน้าฉินมู่ ดวงตาของนางเป็นประกายวิ้งวิ้งในมือถือผลไม้อยู่ลูกหนึ่งยื่นออกไปข้างหน้าให้แก่เขา นายน้อยทางผลไม้เถอะ สายตาของฉินมู่เบนไปจับที่ผลไม้ในมือของนาง ผลไม้นี้น่าจะเพิ่งเด็ดออกมาจากต้น ขั้วยังคงเขียวสด ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าไม่กินหรอกหนูกินไปเถอะ เด็กสาวเปียเขาแกะยังคงยื่นมือออกไป ผลไม้แตะที่ริมฝีปากของเขากล่าวด้วยเสียงสดใส นายน้อยกิน แต่ทว่าผลไม้เข้ามาใกล้ปากของฉินมู่ฝ่ามือของฉินมู่ขวางเอาไว้ข้างหน้า ผลักผลไม้ในมือเด็กหญิงผลักออกไปอย่างนุ่มนวลและกล่าวด้วยรอยยิ้ม หนูกินเถอะ เด็กสาวเค้นพละกำลังอย่างเหนื่อยยาก มองดูฉินมู่ที่ผลักผลไม้เข้าใกล้ปากนางทุกทีทีหน้าผากก็ผุดเม็ดเหงื่อเย็นเยียบอ ทันใดนั้นเด็กสาวก็เก็บผลไม้กลับไปวิ่งพลางกระโดดโลดเต้นและร้อง นายน้อยไม่กินก็ไม่เป็นไรอย่าอย่ากินเองก็ได้ ผู้เฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม นายน้อยมีพละกำลังใหญ่หลวงจริงๆ ฉินมู่กล่าวด้วยความถ่อมตน พละกำลังของข้ามีมากกว่าหนูน้อยแค่นิดหน่อย ข้าเติบใหญ่พละกำลังเพิ่มพูนไวมาได้หลายปีไม่นับว่าเป็นเรื่องสำคัญอะไร เขาและผู้เฒ่าเดินเข้าไปในหมู่บ้าน คนหนุ่มฆ่าหมูก็แบกเอาหมูครึ่งตัวเดินเข้าไปในลานบ้าน หญิงที่กำลังซักเสื้ออยู่ก็เช็ดมือกับเนื้อตัวรีบเข้าไปต้อนรับฉินมู่และกล่าวว่า นายน้อยเป็นแขกผู้มีเกียรติคนอื่นๆอยู่ในที่แห่งนี้มาเนิ่นนานไม่เคยได้พบเห็นผู้คนที่เหมือนกับนายน้อยเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศอันสูงส่ง นางกวาดตาดูฉินมู่ขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบและกล่าว หล่อเหลาจริงๆ ฉินมู่ย้ำยิ้มพลางยกมือขึ้นขวางมือของนางที่จะมาแตะแก้มของเขา และกล่าวว่า หญิงและชายไม่ควรใกล้ชิดกัน นิ้วทั้งห้าของหญิงผู้นี้สั่นระริก แต่ก็ถูกฉินมู่ขวางเอาไว้จนได้ หญิงผู้นี้กล่าวด้วยรอยยิ้ม มือของนายน้อยก็หล่อเหลามาก จากนั้นก็รั้งมือกลับมา หญิงชราใต้ชายคาแค่นเสียงกล่าวด้วยเสียงเบา กีบสุกรแตะอ่างชัดๆ หญิงผู้นี้ตวัดตาไปมองหญิงชราไม่สบอารมณ์ขึ้นมาและด่าทอไป เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก พวกเจ้าครอบครัวนี้เอาแต่กินแต่ดื่มกินแล้วก็นอนทุกวี่วันไหนเลยจะดูแลการงานแบบข้า หากไม่มีข้าหญิงใหญ่ผู้นี้เจ้าก็ไม่มีอะไรจะกินแล้ว หญิงใหญ่ผู้นี้ไม่ได้เห็นแก่ความงามของนายน้อย แต่หมายจะหาสามีให้อีหนูมัน ป่าเขากันดารแบบนี้จะหาผู้ชายมาตกแต่งยากจะตายโหง นางด่าทอหญิงชราก็เดือดดาลจนเหลือกตาขึ้นฟ้า หญิงผู้นี้กลับไปที่ห้องของตนอย่างโมโห กระแทกประตูปิดเสียงดังสนั่น หญิงชราสงบอารมณ์ลงเงยหน้าขึ้นใช้สายตาขมุกขมัวกวาดตามองดูฉินมู่ นายน้อยเจ้าเห็นอีหนูคนนี้แล้วคิดว่ายังไงล่ะจะมาตกแต่งดองกันไหม เด็กสาวเปียเขาแกะได้ยินก็เอียงอาย เข้าไปซ่อนในมุมและแอบมองเขาอยู่ลับๆบนใบหน้าปรากฏสีแดงระเรื่อขวยเขินจนไม่กล้าออกมา ฉินมู่ส่ายศีรษะและกล่าวว่า ข้าแต่งงานแล้วภรรยาก็เพียบพร้อมเป็นอย่างยิ่ง หญิงชราถอนหายใจ แบบนั้นก็น่าเสียดายยายแก่ผู้นี้ร่างกายไม่ค่อยสะดวก ไม่ทราบว่านายน้อยจะช่วยไปเก็บผลไม้ที่ต้นมาให้ยายแก่ผู้นี้ได้หรือไม่ นางยกมือขึ้นชี้ฉินมู่มองไปตามทิศทางนิ้วของนาง เห็นแต่ว่าบนต้นไม้มีผลไม้อยู่สี่ลูกและมีดอกไม้หนึ่งดอกกำลังเบ่งบานเต็มที่ ฉินมู่รั้งสายตากลับมากล่าวด้วยรอยยิ้ม ต้นไม้สูงเกินไปข้าเกรงว่าจะปีนขึ้นไปไม่ได้แต่ทว่ากระบี่วิเศษของข้าก็คมกล้ามิใช่น้อยพอที่จะตัดต้นไม้ได้อยู่ข้าเคยโค่นต้นไม้คล้ายๆกันนี่มาแล้ว ชายแก่รีบร้องทันที ตัดไม่ได้นะตัดไม่ได้นะ ตัดไปแล้วพวกเราจะไปกินผลไม้ที่ไหนอีก หญิงชรากล่าวด้วยรอยยิ้ม นายน้อยคนเมืองใหญ่แขนขาดูไม่เหมือนคนไร่คนนาเรื่องตัดต้นไม้นี้ก็ยังคุยโวออกมาได้แม้ว่ายายแก่ผู้นี้จะชอแรชราแต่ก็ชอบความงามเป็นอย่างยิ่งในหมู่บ้านไม่มีกระจกดังนั้นขอรบกวนนายน้อยให้ออกไปตัดกระจกมาให้จากข้างนอกที นางเน้นเสียงคำว่า เมืองใหญ่ หรืออักนครอย่างหนักหน่วง ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม เสาศิลาจารึกข้างนอกแข็งเกินไป ข้าเกรงว่าจะตัดไม่เข้า หญิงผู้นี้ไปทำอาหารมื้อเชือดหมูอยู่ในห้อง ทำจานหลักและจานรองด้วยเนื้อหมูและเครื่องใน ฉินมู่สนทนากับชายแก่และหญิงเฒ่าอยู่ข้างนอก หมู่บ้านชนบทของเจ้ามีผู้คนไม่มาก แต่ต้นไม้กลับมากมี ฉินมู่กวาดตามองรอบๆกล่าวว่า หกคนต้นไม้แปดต้น ผู้เฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม มีหกคนที่ไหน นายน้อยนับเลขผิดหรือเปล่า เห็นอยู่ชัดๆว่าครอบครัวของพวกข้ามีแค่ห้าคน ฉินมู่ปลายตามองไปยังต้นไม้กลางหมู่บ้านที่แขวนหมูตายครึ่งตัวเอาไว้ ไม่พูดมากความอีกต่อไปแต่ถามว่าผู้เฒ่าย้ายเข้ามาในสถานที่อันวิเวกและเงียบสงัดเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ข้าก็จำไม่ได้แล้ว ผู้เฒ่าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งและกล่าวว่าจำได้แต่ว่าเกิดความโกลาหลในใต้หล้า ผู้คนไม่มีหนทางจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปพวกเราถูกคนร้ายไล่ต้อนมาที่นี่ นายน้อยข้างนอกก็ยังปั่นป่วนวุ่นวายอยู่หรือไม่ ฉินมู่ปรบมือเข้าด้วยกันและอุทานด้วยความชื่นชม พวกเจ้าโชคดีจริงดีจริง ตอนนี้โลกภายนอกยิ่งปั่นป่วนโกลาหลกว่าแต่ก่อนแข่นฆ่ากันไม่เว้นวันเลือดนองเป็นท้องทานอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วสงบสุขชีวิตรุ่มรวยไร้เรื่องต้องกังวลผู้เฒ่าเจ้าอยู่ที่นี่แหละดีแล้วอย่าออกไปเลย หญิงเฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม อยู่เปล่าๆที่นี่เป็นเวลานานก็จะเบื่อหน่ายไม่ได้พวกเราอาจจะออกไปเดินข้างนอกเสียหน่อย ฉินมู่แย้มยิ้มพลางโคลงศีรษะ ไม่ออกละแหละดีแล้วข้างนอกปั่นป่วนสับสนจนเกินไปข้ากังวลในสุขภาพร่างกายของผู้เฒ่าทั้งสอง กลัวกว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ตกตายอยู่ข้างนอกก็จะได้ไม่คุ้ม เสีย หญิงเฒ่าและชายชราสีหน้าแปรเปลี่ยน หญิงเฒ่าเอื้อมมือไปข้างหลังจะดึงปิ่นปักผมออกมาแต่ชายชรายกมือห้ามพลางส่ายศีรษะอย่างเงียบงัน หญิงเฒ่าจึงลดมือลง ฉินมู่เมินไม่มองกล่าวว่า ต้นไม้แปดต้นมีต้นไม้มากกว่าคนสองต้นข้าขอถามผู้เฒ่าหน่อยว่าอีกสองคนนั้นไปไหน ชายชราถอนหายใจและกล่าว ปกปิดความจริงจากนายน้อยไม่ได้เลยจริงๆอีกคนหนึ่งนั้นเป็นคนอัมพาตนอนติดเตียงอยู่อัมพาตมานานเกือบสิบปีแล้ว ฉินมู่สีหน้าแปรเปลี่ยนถอนหายใจ พูดตามตรงแล้วข้าก็มีฝีมือทางหยูกยาสำเร็จมรรคาแพทย์มาอยู่บ้างมักจะมีจิตใจอาทรของบิดรมารดาต่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อช่วยเขาให้พ้นโรคภัยข้าขอถามสักหน่อยว่าคนอัมพาตผู้นั้นอยู่ที่ใด ให้ข้าไปดูอาการเสียหน่อยก็ไม่แน่ว่าอาจจะรักษาได้ ผู้เฒ่าลุกขึ้นด้วยร่างสั่นเทิ้ม หญิงผู้นี้ออกมาขับในห้องจัดโต๊ะเก้าอี้และเตรียมถ้วยชาม เห็นเช่นนั้นก็เดินออกมาพูดด้วยความโมโห จะวางอาหารอยู่แล้วเจ้าจะไปไหนอีก นายน้อยมีวิชาแพทย์จะไปดูอาการคนอัมพาตคนนั้น ชายชราเหมือนกับกริ่งเกรงนางยิ้มประจบและรีบกล่าว คนอัมพาตนอนอยู่ที่นั่นมาตลอด ต้องลำบากให้เจ้าดูแลมานานบางทีนายน้อยอาจจะรักษาเขาได้ หญิงผู้นี้กล่าวด้วยความสงสัย คนอัมพาตที่แม้แต่จะขี้จะเยี่ยมก็ต้องให้หญิงใหญ่ผู้นี้ดูแล ยังรักษาได้อีกหรือ เจ้าคิดว่านายน้อยจะทำได้หรือ ต่อให้ม้าตายก็ต้องให้หมอม้ามาดูอาการ ฉินมู่ตามชายชราเดินเข้าไปในห้อง เห็นว่ามีคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงคนป่วน ไม่มีรัศมีใดๆเป็นคนตายดีๆนี่เอง ฉินมู่มองไปที่คนหนุ่มผู้นั้นผ่านไปเนิ่นนานก็กล่าวอย่างแช่มช้า เจ้าแห่งแดนสวงข้าได้พบกับท่านที่นับถือจนได้ ชายชราและหญิงเฒ่าสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวง แทบจะอดไม่ได้ที่จะลงมือฆ่าฟัน หญิงเฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้มฝืนๆ เป็นไปได้ด้วยหรือที่นายน้อยจะรู้จักคนอัมพาตผู้นี้ ผู้ที่มีคุณสมบัติตกตายในเงื้อมมือของเจ้าปราสาทแผ่ไพศาลมีไม่มาก เจ้าแห่งแดนสวงคือหนึ่งในนั้น ฉินมู่สำรวจบาดแผลของคนอัมพาตผู้นี้ บาดแผลเกิดขึ้นจากทักษะเทวปฐมโกลาหล ทักษะเทวปฐมโกลาหลนี้ซับซ้อนและซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าเงื่อนปิดผนึกด้ายแดงที่ฉินมู่เห็นในซากวินาศแห่งจุดจบทั้งยังลี้ลับกว่ามาก ตัวตนที่มีพลังอำนาจเช่นนี้ก็มีแต่เจ้าปราสาทแผ่ไพศาล แม้ว่านายน้อยใหญ่จะเป็นศิษย์สายตรงของเจ้าปราสาทแผ่ไพศาล แต่ฉินมู่ได้เห็นเวทปิดผนึกของนายน้อยใหญ่แล้วแม้ว่าจะเพริศแพรวพิสดารแต่ก็มิได้เหนือล้ำไปกว่าวิสัยทัศน์ประสบการณ์ของฉินมู่ ทว่าบาดแผลของคนหนุ่มผู้นี้กลับเหนือล้ำไปกว่าวิสัยทัศน์ประสบการณ์ของฉินมู่ ผู้ที่สร้างบาดแผลเช่นนี้ได้ก็มีแต่เจ้าปราสาทแผ่ไพศาลเท่านั้น ฉินมู่เคยด้วยมุมมองของเจ้าแห่งแดนสวงไปยังตัวตนบรรลุเต่าทั้งหลายที่ร่วมมือกันบุกเบิกจักรวาลในมุมมองนั้นเขาได้เห็นเจ้าปราสาทแผ่ไพศาลปลิดชีวิตเจ้าแห่งแดนสวง ดังนั้นเขาจึงมีข้อสันนิษฐานเช่นนี้ ส่วนปฏิกิริยาตอบสนองของหญิงเฒ่าและชายชรา ก็ช่วยยืนยันข้อสันนิษฐานของเขา เจ้าแห่งแดนสวงผู้เคยบุกเบิกกันจักรวาลที่เจ็ดไม่นึกเลยว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้วกายเนื้อของเขาจะถูกตรึงสะกดเอาไว้ที่นี่ ฉินมู่ยืนร่างขึ้นยืนตรงส่ายศีรษะและกล่าวว่าบาดแผลของเขาข้ารักษาไม่ได้แต่ว่ามีคนผู้หนึ่งที่ทำได้การเดินทางครั้งนี้ของข้าก็มีเป้าหมายเพื่อมาตามหาเขาเขามีนามว่าไทอีพวกเจ้ารู้จักหรือไม่ หญิงเฒ่าและชายชราหันมามองหน้ากันจากนั้นก็ส่ายศีรษะ ในตอนนั้นเองก็มีเสียงของหญิงผู้นั้นดังมาอาหารเตรียมพร้อมแล้วเฒ่ากระดูกผุทั้งสองรีบเชิญนายน้อยมาทานข้าว บนโต๊ะอาหารฉินมู่นั่งที่หัวโต๊ะหญิงเฒ่าและชายชรานั่งฝั่งซ้ายและขวาหนุ่มคนเชือดหมูนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามหญิงคนนั้นยังคงประกอบอาหารอยู่เด็กสาวถักเปียเขาแกะก็ถือชามหนึ่งไปกินซูดอไม้ยมกอยู่ที่ใต้ต้นไม้ไม่มีที่นั่งกับโต๊ะ สถานที่ป่าเขากันดารไม่มีสุราดีๆมารับรองนายน้อยจากเมืองใหญ่ต้องขออภัยด้วย หญิงเฒ่ากล่าวอย่างใส่ใจนายน้อยเชิญทานอาหารฉินมู่ไม่ขยับตะเกียบมองดูแล้วก็กล่าวต้นไม้แปดต้นแต่มีเพียงแค่เจ็ดคนยังขาดอีกคนหนึ่งหรือไม่ ชายชราแซงทำเป็นไม่รู้หญิงคนนั้นถืออ่างใส่อาหารมื้อเชือดหมูและวางอ่างอาหารลงไปจากนั้นก็เช็ดมือและกล่าวด้วยรอยยิ้มอันใสซื่อไหนเลยจะมีคนอื่นอีก ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนับดูแล้วรวมคนอัมพาตด้วยที่นี่ก็มีแค่หกคนถ้านับรวมนายน้อยก็เป็นเจ็ดคนหรือไม่ นายน้อยจากเมืองใหญ่วิชาคำนวณของเจ้าย่ำแย่แล้ว ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มผู้คนยังไม่พร้อมน่าจะขยับตะเกียบได้อย่างไร ชายชราอ้าปากกำลังจะพูดทันใดนั้นคนหนุ่มเชือดหมูก็เต้นเร่าด้วยโทสะชักมีดเชือดหมูออกมาปักตึงลงกลางโต๊ะอาหารรังสีแขนข้าคลักคลุ้งไปถึงชั้นเมฆกล่าวอย่างดุดันจะพูดมากไปหาวิมานอะไรฮะ ข้าทนไม่ไหวแล้วก็เงื้อมีดรุมฆ่าไอ้หมอนี่เลยให้รู้แล้วรู้รอดสิ อาหารจานต่างๆก็ลอยขึ้นด้วยเสียงปังเนื้อหมูแต่ละชิ้นเข้ามาประกอบกับกลางอากาศกลายเป็นหมูครึ่งตัวและลูกตาหมูก็ถลึงจ้องจนกลมดิก หมูอีกครึ่งตัวที่ถูกแขวนไว้กลางหมู่บ้านก็วิ่งมาด้วยขาสองข้างรวมเข้ากับครึ่งตัวบนจนสมบูรณ์แบบและร่ำร้องออกมาใช่แล้ว พวกเราจะต้องกลัวอะไร สนใจอะไรว่านี่คือนายน้อยเจ็ดแห่งปราสาทแผ่ไพศาลหั่นเขาให้จบเรื่องจบราว